ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมออเดอร์ลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ ก็จัด ให้นะครับให้ลูกค้าทุกออเดอร์เลยนะครับผมนี่เป็นมะม่วงเพชรบ้านลาดนะครับผม อ่า ที่ผมโพสต์ไปเมื่อวันที่แล้วก็คือเนื้อเหลืองแล้วนะครับผมรับประทานอร่อยมากนะครับเพื่อนๆนะฮะรสชาติจะมีอ่าสามรสครับผม อ่าเปรี้ยวหวานมันนะครับยังไงก็เพื่อนๆนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับทักมาหาพ่อน้องอิมก็ได้นะครับผม นะครับยินดีให้บริการทุกออเดอร์เลยทุกท่านทุกคนเลยนะครับอ่านี่ครับเพื่อนๆนะฮะมะม่วงเพชรบ้านลาดของเราอ่า อ่าพร้อมนะครับให้บริการนะครับเพราะว่าของเขาอ่าขึ้นมันแล้วนะครับ นี่ครับ เนื้อเหลืองนะรับประทานอร่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ มะม่วงนะครับที่ตัดเก็บให้ลูกค้านะผม ผมตัดสดทุกวันนะครับ ตัดแล้วก็ส่งเลย ตัดแล้วส่งเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะรับประกันนะครับผม สดจากสวนแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับคุณลูกค้าคนไหน สนใจอย่าลืมทักมาหาพ่อน้องมีมกันนะครับผมนะฮะรับรองว่าได้รับประทานมะม่วงสดๆจากสวนนะครับ อร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้พ่อนีมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ